ก็พบเจอกันในการสอนออนไลน์นะคะ แต่ว่าครูก็อัดคลิปวิดีโอสอนให้นักเรียน เพราะว่าเจอปัญหาสอนออนไลน์แล้วมันไม่มีเสียงนะคะ อยู่ดีๆเสียงก็ขาดหายไป บางทีสัญญาณก็ไม่ดีเนาะ ก็มาดูกันไปพร้อมๆกันละกัน ครูจะพูด รวบรัดนะคะ เอาแค่สรุปละกัน อ่ะ เนื้อหานี้มันจะอยู่ในหน่วยที่สาม เป็นเรื่องการวัด นะคะ โดยครูได้ให้นักเรียนทำการบ้านไว้แล้ว ตามที่มอบหมายให้ข้อหนึ่งถึงข้อเก้านะคะ เพื่อที่ให้เราหาความรู้ด้วยตัวเอง ให้มีความรู้ในระดับหนึ่งแล้ว มาดูเลยว่าการวัดหมายถึงอะไร การวัดหมายถึงอะไร กระบวนการเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลทางกายภาพ โดยอาศัยเครื่องมือวัดต่างๆนะคะ เช่น การวัดหาความยาว การวัดน้ำหนัก วัดเวลา วัดกระแสไฟฟ้า วัดอุณหภูมิ วัดอะไรต่างๆนานา แต่ไม่ใช่วัดพระแก้วนะ อ่ะ ก็นั่นแหละนะคะ ส่วนในเรื่องรายละเอียดก็จะอยู่ในเฉลยแบบฝึกหัดที่ครูส่งไปให้ อ่ะ ดังนั้นการวัดเนี่ย เราต้องใช้เครื่องมือเพื่อหา ปริมาณกายภาพใช่ไหม เช่น การใช้เครื่องมือตลับเมตร วัดหาความยาว ใช้เทอร์โมมิเตอร์ วัดหาอุณหภูมิ ใช้นาฬิกาวัดเวลา ใช้แอมมิเตอร์วัด กระแสไฟฟ้า ซึ่งเราต้องมีการใช้เครื่องมือวัดให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการจะวัด นะคะ เช่น ถ้าเราจะวัด ความยาวโต๊ะ เราก็ใช้ตลับเมตร ถ้าเราจะวัด หาความหนาของหน้ากระดาษ ซึ่งมันเล็กมากๆเนี่ย เราควรที่จะใช้ไมโครมิเตอร์ หรือ อ่า เวอร์เนียร์ ใช่ไหมคะ เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ หรือวัดระยะทางระหว่างจังหวัด จังหวัดเลยไปจังหวัดขอนแก่นกี่กิโลเมตร ก็ไม่สมควรใช้ตลับเมตรวัดนะคะ ก็ต้องใช้ อ่า การวัดแบบ ระยะทางแบบดาวเทียมอย่างนี้ อ่ะ ทีนี้ พอเราวัดค่ามันได้ออกมาแล้ว จะได้ตัวเลขซึ่งเป็นค่าปริมาณกายภาพและหน่วยออกมา เช่นอะไร ถ้าวัดความยาวโต๊ะ ได้สามเมตร ใช่ไหม ตัวเลขมันก็คือค่าปริมาณกายภาพ และคำว่าเมตรนั้นก็คืออะไรนักเรียน ก็คือหน่วยนั่นเองนะคะ มีหลายอย่าง เช่น สิบห้า เมตร แบบนี้ อ่ะ อาจจะเป็นความยาวเนาะ สิบห้า เมตร เจ็ดสิบ กรัม อันนี้ก็รู้เลยว่ามันต้องเป็นน้ำหนักแน่นอนด้วย มาดูที่ สิบห้า เมตรเนี่ย สิบห้า หมายถึงค่าตัวเลขเมตรก็คือหน่วยนะคะ ซึ่งบางหน่วยเนี่ยเราจะมีคำนำหน้าหน่วย เช่นคำว่ามิลลิเมตร อ่ะ มันก็มีคำว่ามิลลิอยู่หน้าเมตร กิโลกรัม มีคำว่ากิโลอยู่หน้าคำว่ากรัม เนาะ นาโนเมตร มีคำว่านาโนอยู่หน้าเมตร กิโลแอมแปร์ มีคำว่ากิโลอยู่หน้าแอมแปร์ กิโลเมตร มีคำว่ากิโลอยู่หน้าเมตร ไมโครโมล มีคำว่าไมโครอยู่หน้าโมล ซึ่งไอตัวด้านหลังเนี่ยนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น มิลลิเมตรนะ ตัวแรกคือคำนำหน้าคำว่ามิลลิ แต่คำว่าเมตรเนี่ยก็คือหน่วยจริง อ่า แล้วทำไมเราต้องมีคำนำหน้าล่ะ ใช่ไหมคะนักเรียน อ่า มาดูกัน เนาะ ทำไมต้องใช้คำนำหน้าหน่วย เพื่อให้สะดวกในการเขียนและทำให้อ่านง่ายยังไงนะคะ เช่น อ่า อันนี้ครูลบด้านล่างก่อนดีกว่า เช่น ศูนย์จุดศูนย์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 สอง เมตร อ่า เวลาที่เราไปพูดจริงเนี่ย เราจะสามารถพูดได้ครบทุกศูนย์ไหมคะ มันก็ไม่สะดวกเราเนาะ อ่า มันพูดได้ยาก เขียนก็ยาก อ่านก็ยาก ดังนั้นเนี่ย เราต้องมีวิธีการทำให้มัน ทำให้พูดง่ายขึ้น เขียนง่ายขึ้น โดยเปลี่ยนให้มันเป็นเลขยกกำลังก่อน อ่า มันจะได้อะไร เราก็มานับศูนย์มันเลยนะคะ นักเรียน มันมี อ๋อ ไม่ใช่สิ เราต้องเปลี่ยนให้มันเป็นเลขยกกำลังเนาะ การเปลี่ยนก็คือการเลื่อนศูนย์ไป จนกระทั่งได้ อ่า จำนวนนับเลขเดียว ก็เลื่อนศูนย์ไปด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ถ้าศูนย์มันอยู่หลังสอง ทำให้มันเป็นสองเฉยๆเนี่ย มันนับถอยหลังจุดไปกี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็เก้าครั้งใช่ไหมคะนักเรียน แล้วมันถอยไปด้านหลังเนี่ยนะ อ่า มันนับถอยไปด้านหลัง มันต้องติดลบ อ่า นับถอยไปด้านหลังติดลบยังไง ก็จะเขียนได้เป็น สอง เอาสองตัวนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็คูณด้วย สิบ ยกกำลัง เมื่อกี้นับถอยหลังไปกี่ครั้ง เก้า ใช่ไหมคะ นับถอยหลังไป เก้า ซึ่งมันต้องติดลบ ก็ต้องเป็นลบเก้า เมตร อ่ะ สัญลักษณ์วงเล็บ M เล็ก ทีนี้เราเห็น สิบ กำลังลบเก้า เราก็มาเทียบกับในตารางนะคะ ค่าพหุคูณก็คือค่า สิบ ยกกำลังด้านขวามือเนี่ย สิบ ยกกำลังลบเก้า มันเป็นพหุคูณของคำนำหน้าหน่วยชื่ออะไร นาโนใช่ไหมนักเรียน เห็นไหม นาโนสัญลักษณ์ก็คือ N เล็ก เราก็เขียนได้ชัดๆง่ายๆเลย อ่ะ ว่า สอง นาโนเมตร หรือเขียนเป็น N เล็ก M เล็กก็ได้นะคะ เขียนเป็น สอง นาโนเมตร แบบนี้ เข้าใจนะคะ ก็ไม่ยากเนาะ อ่ะ มาดูอีกตัวอย่างละกัน ตัวอย่างที่ ถ้าเกิดว่าเลื่อนจุดไปด้านหน้าจะเป็นยังไง อ่า ในที่นี้ครูก็จะให้ตัวอย่าง แปดพัน กรัมมานะคะ แปดพัน กรัมเนี่ยสามารถเขียนให้อยู่ในเลขยกกำลังได้อย่างไร ก็เหมือนเดิมนะคะนักเรียน เราก็ต้องทำให้มันเป็นค่าของเลขจำนวนนับเลขเดียวเนี่ย เออ คูณกับ สิบ ยกกำลังใช่ไหมคะ ในที่นี้ แปดพัน มันมีจุดที่มองไม่เห็นอยู่ด้านหลังใช่ไหมนักเรียน อ่า เราก็เลื่อนมันไว้ที่ด้านหน้า โดยถ้าเลื่อนมาทางด้านหน้า มันจะเป็นบวกนะคะ เป็น สิบ ยกกำลังค่าเลขเต็มบวก ก็นับย้อนมาจากจุดที่มองไม่เห็นด้านหลังมาด้านหน้า หนึ่ง สอง สาม นะคะ อยู่หลังแปดเนี่ย มันก็เป็นเลขสาม ก็จะได้เป็น สิบ กำลัง สาม นะคะ แบบนี้ ตรงนี้เข้าใจไหม สิบ กำลังสาม หน่วยเดิมก็ยังอยู่นะคะ หน่วยจริงมันก็คือกรัม วงเล็บ G เล็กไป ทีนี้เนี่ย สิบ กำลังสาม มันมีค่าเท่ากับอะไร เราก็ย้อนกลับไปดูค่าพหุคูณของตารางคำนำหน้าหน่วย ใครท่องได้แล้วก็คือจะรู้เลยนะนักเรียน สิบ ยกกำลังสาม เป็นค่าพหุคูณของคำนำหน้ากิโลใช่ไหมนักเรียน เออ มันก็คือกิโลกรัมนั่นแหละ ก็คือเขียนเป็น แปด กิโลกรัมนะคะ หรือเขียนเป็น แปด เค จี นั่นแหละนักเรียน ง่ายไหม ง่ายนะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจย้อนกลับกรอวิดีโอไปดูใหม่นะคะ อาจจะดูไม่ทัน หรือถ้าเกิดว่าสงสัยก็ inbox ส่วนตัวมาได้ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง อันนี้ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ลองหยิบกระดาษกับปากกาที่อยู่ใกล้ๆตัวมา ตัวอย่างนี้ครูให้มาว่า สาม เพตะวินาที หรือ P ใหญ่ S เล็ก อ่า เพตะวินาทีก็ พี เอส เนาะ เท่ากับกี่วินาที อันนี้ก็จะย้อนกลับใช่ไหมนักเรียนจากข้อเดิมเนี่ย ถาม อ่า ว่าถ้าเขียนเป็น หน่วยที่มีคำนำหน้าเนี่ย มันจะเป็นยังไง แต่อันนี้เขาให้ตัวเลขพร้อมคำนำหน้ามาแล้วถามว่า หน่วยจริงมันเป็นเท่าไหร่ นะคะ ก็จะได้เป็นยังไงนักเรียน เราก็เอาคำว่าเพตะ เนี่ย หรือตัว P เนี่ย มาหาค่าในตาราง ว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เลื่อนหาดูเพตะ มีค่าเท่าไหร่นักเรียน สิบยกกำลังสิบห้าใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็เขียนดึงเลขสามลงมาเลย ดึงเลขสามมาและคูณกับ คูณกับเพตะ เพตะคือ สิบยกกำลัง สิบห้า หน่วยจริงก็ทิ้งไว้เหมือนเดิมก็คือวินาทีใช่ไหมคะ ก็ได้แล้วแค่นี้เอง หรือใครอยากเขียนตัวเลขให้มัน ละเอียดขึ้นก็ได้เนาะ เขียนได้เป็นยังไง แล้วก็เอา สิบยกกำลังสิบห้าเนี่ย มากระจายออกให้เป็นค่าเต็มของมัน ไม่ให้มันอยู่ในเลขยกกำลังนะคะ ก็เขียนไป หรือ สามคูณ สิบยกกำลังสิบห้าก็เป็น หนึ่งที่มีเลขศูนย์ข้างหลังสิบห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เออ มันก็ไม่สะดวกเนาะ หน่วยเป็นวินาทีนะคะ ใส่คอมมาจะได้ดูง่ายๆ กี่ ก็เป็นสามคูณกี่ล้านเนี่ย หนึ่งพันล้านล้านวินาทีนะคะ อ่ะ แล้วก็ ถ้าจะเอาสามมาคูณจะได้เป็นอะไรนักเรียน สักครู่ ก็จะได้เท่านี้ใช่ไหมคะ มันอ่านว่ายังไงเนี่ย สาม เดี๋ยวเราต้องรวบล้านมันก่อนนะ ตรงนี้หนึ่งล้าน อันนี้ก็เป็นล้านล้านใช่ไหมคะ อันนี้ข้างหน้าก็สามพัน เลขศูนย์ ศูนย์หกตัวก็หนึ่งล้าน ก็จะเป็นสามพัน สามพัน ล้าน ล้านวินาที เยอะมากเลย นี่เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้คำนำหน้ามาให้มันมีประโยชน์เนี่ย เราก็บอกแค่ว่า สามเพตะวินาทีจบนะคะ มันก็จะมีค่าเท่ากับ สามพัน ล้านล้านวินาที เข้าใจนะ อ่ะ ก็ลองไปทำในแบบฝึกหัด แต่ก่อนที่จะไปทำมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนหน่วยเนี่ย จากหน่วยหนึ่งไปเป็นอีกหน่วยหนึ่งเนี่ย เราทำยังไง เช่น อยากรู้ว่า ห้าพัน เซนติเมตรเนี่ย มันจะเท่ากับกี่กิโลเมตร ก็จะมีขั้นตอนดังนี้ อ่า ขั้นตอนแรกให้เอาคำนำหน้าเดิมออกด้วยการคูณปกติ ขั้นตอนที่สอง เอาคำนำหน้าใหม่เข้าด้วยการคูณข้าม เอ๊ะ ก็ยังเป็นงงๆใช่ไหมคะ อ่ะ แต่ว่าจำไว้ให้ดีเนาะ วิธีการจำ มีดังนี้ มีแค่นี้แหละ วิธีอ่านเนาะ เอาออก คูณปกติ เอาเข้า คูณข้าม นะคะ มาดูกันตัวอย่างแรก อันนี้จำไว้ก่อนเนาะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงเปลี่ยน ห้าพัน เซนติเมตร ให้เป็นกิโลเมตร วิธีทำ ทำยังไงนะคะ อันแรกเนาะ เราก็ต้องตัดตัว C เนี่ยออก ตัดเซนติออกให้มันเหลือแค่เมตรอย่างเดียวนะคะ คือเปลี่ยนจากเซนติเมตรให้มันเป็นเมตร มันก็คือการเอาออกใช่ไหมนักเรียน เราก็คูณปกติ ทีนี้เราก็ต้องรู้ค่าของค่าเซนติก่อน อ่า ย้อนกลับมาดูที่ตารางนะนักเรียน ค่าเซนติ ตรงนี้ใช่ไหมคะ เซนติมีค่าพหุคูณหรือ สิบ ยกกำลังก็คือ สิบ กำลังลบสอง อ่ะ ปกติมันก็คือ สิบ กำลังลบสองเลยนะคะ เนี่ย สิบ กำลังลบสอง เขียนได้เป็นยังไง จะได้ ห้าพัน คูณค่าเซนติ คือ สิบ กำลังอะไรนักเรียน สิบ กำลังลบสอง แล้วก็คูณไปเลย ไม่มีอะไรมากนะคะ อ่ะ สิบ กำลังลบสอง มันก็คือ c นั่นแหละ แต่แค่เป็นค่าตัวเลขของมัน แล้วเราก็ใส่หน่วยเดิมของมันก็คือเมตรลงไปนะคะ หน่วยจริงที่เหลืออยู่ ทีนี้เราจะทำยังไง เราได้ค่าเป็นเมตรแล้วใช่ไหมนักเรียน ดังนั้นขั้นตอนถัดมาเนี่ย เราจะเอาคำนำหน้าใหม่เข้า ใหม่เข้า ทีนี้เขาบอกว่ายังไง เอาเข้าคูณข้ามใช่ไหมคะ อย่างที่ครูได้บอกไป เอาออกคูณปกติ เอาเข้าคูณข้าม นี่ไง เอาคำนำหน้าใหม่เข้าก็คูณกับค่าตรงข้ามของมัน เราต้องการคำนำหน้าใหม่อะไรนักเรียน กิโลใช่ไหม กิโลเมตรมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มาดูกิโลกัน กิโลสิบกำลังสามนะคะ ดังนั้นเขียนไว้ก่อนแล้วกัน กิ กิโลมีค่าเท่ากับสิบกำลังสาม แต่ว่าเราเอาคำนำหน้าใหม่เข้าใช่ไหมคะ เอากิโลเข้า เอาเข้าคูณข้ามนะคะ เข้าคูณข้าม ดังนั้นตรงข้ามของกิโลเนี่ย คือสิบกำลังลบสามนะคะ ง่ายๆนักเรียนแค่เติมเครื่องหมายลบไปเท่านั้นเองถูกไหม เนี่ยเข้าคูณข้าม เราก็ดึง ดึงเลขข้างบนมาเลยนะ ในที่นี้ครูจะขอ copy เอา ปึ๊บ คัดลอก ปึ๊บ วางนะคะ ได้ค่าเดิมเป๊ะๆเลย เนาะ อ่ะ คูณด้วย เราต้องการกิโลใช่ไหม เดี๋ยวครูขอลบหน่วยออกก่อน ก็คูณข้ามมัน ข้ามของกิโลคือสิบกำลังลบสาม ทีนี้พอเราคูณข้ามแล้ว เราสามารถใส่หน่วยใหม่เข้าไปได้เลยนักเรียนเนี่ย เราก็ใส่กิโลลงไปนะคะ อันเดิมมันมีเมตรใช่ไหม เมตรก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะคะ จะได้ ห้าพัน คูณสิบกำลังลบสอง คูณสิบกำลังลบสาม ตรงนี้เข้าใจไหม อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากใช่ไหมคะ ก็ดึงเลขเดิมลงมา ห้าพัน คูณสิบกำลังลบสองเมตร ดึงมันลงมา แล้วคูณด้วยค่ากิโล เพราะเราจะใส่กิโลเข้ามา แล้วก็คูณค่าตรงข้ามของกิโล อันเดิม ค่ากิโลพหุคูณคือสิบกำลังสาม ตรงข้ามมันคือสิบยกกำลังลบสาม แล้วก็ใส่สิบกำลังลบสามมาพร้อมกับกิโลเลยนะคะ อันนี้แหละเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว ทีนี้ตอบแค่นี้ได้ไหม เพราะเราได้คำว่ากิโลแล้ว เราต้องการหน่วยใหม่เป็นกิโลเนาะ มันก็ได้นักเรียนแต่มันยังไม่สวยงามใช่ไหม ดังนั้นเราก็ต้องบวกลบคูณหารให้มันอยู่ในรูปที่สบายตามากขึ้นนะคะ อ่า ครูก็จะรวบเลขยกกำลังเข้าไว้ด้วยกัน ทีนี้ สิบกำลังลบสองคูณสิบกำลังลบสามมันมีค่าเท่าไหร่นักเรียน หลักการของการบวกไอการคูณเลขยกกำลังเนาะ เขาจะให้เอาเลขข้างบนเนี่ยมาบวกกันนะคะ ถ้ามันคูณกันอยู่ให้เอาเลขข้างบนบวกกัน ดังนั้น สิบกำลังลบสองบวกลบสามเป็นเท่าไหร่นักเรียน อันนี้คือสอนแบบละเอียดนะ ก็จะได้ลบสามบวก เอ๊ะ ลบสองบวกลบสามเป็นลบห้านะคะ ลบห้ากิโลเมตร เราก็ยังสามารถรวบให้มันเล็กลงกว่าเดิมได้อีกใช่ไหมนักเรียน ด้วยความที่ว่า ห้าพัน เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ ห้า คูณ สิบกำลังสาม ใช่ไหม แล้วก็ค่าเดิมของมันที่ยังอยู่เนี่ย ก็คือ สิบกำลังลบห้า แล้วก็รวบเข้าด้วยกันได้อีก อ่ะ หลักเดิมเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันคูณกันอยู่เนาะ เลขยกกำลังเนี่ย ให้เอาตัวข้างบนมาบวกกัน ก็จะได้เป็น ห้า คูณ สิบกำลังลบสอง กิโลเมตรนะคะ ตอบแบบนี้ก็สวยนะคะ รูปแบบนี้ รูปแบบที่มันเป็นเลขเดี่ยวๆ คูณ สิบกำลังอะไรเนี่ย มันเรียกว่ารูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์อ่า รูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ อันนี้เป็นความรู้ไว้เดี๋ยวก็จะได้เรียนอีกรอบนึงอยู่ หรือเราอยากเขียนให้มันเป็นจำนวนจุดทศนิยมก็ได้ใช่ไหมนักเรียน วิธีการก็คือเหมือนเดิมนะคะ มันคูณ สิบกำลังลบสองอยู่เนี่ย แสดงว่าเราต้องเลื่อนจุดที่มันมองไม่เห็นซึ่งอยู่หลังห้าเนี่ยไปด้านหน้าห้ากี่ครั้ง สองครั้งนะคะ อ่ะ สองครั้ง หนึ่ง สอง จุดก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนักเรียน นี่แหละ อ่ะ ลองทำดู จุดที่มองไม่เห็นอยู่หลังห้า เลื่อนไปด้านหน้า สองครั้ง ใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นลบสอง จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า กิโลเมตร อ่า ลบ ฟึบ เรียบร้อย แบบนี้ก็ได้นะคะนักเรียน รูปที่นิยมตอบก็จะมีสองแบบนี้แหละ ก็คือรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ แล้วรูปค่าเต็มของมันนะคะ หน่วยก็เป็นกิโลเมตรตามโจทย์ที่เราต้องการใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นการทำอย่างละเอียดเนาะ ขยายให้ดูชัดๆ เผื่อบางคนงง บางคนก็คิดในใจเนาะ อาจจะข้ามมาเลยไม่มี สิบกำลังลบสองบวกลบสาม อย่างนี้ข้ามได้นะนักเรียน อันนี้คือเป็นแบบละเอียดเฉยๆ อ่ะ ทำแบบง่ายๆบ้างเมื่อกี้แบบละเอียดเดี๋ยวนักเรียนจะงง ไปใหญ่นะคะ อืม ถ้า อีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าครูถามว่า ตัวอย่างที่สอง example สอง จงเปลี่ยน ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบเก้า เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนโจทย์ใหม่นะนักเรียน ลบลบลบ เจอข้อใหม่ จงเปลี่ยนหน่วย ห้าหมื่นหกพัน มิลลินิวตัน นะคะ มิลลินิวตัน นิวตันก็จะเป็นหน่วยของแรงเนาะ มันไม่ใช่หน่วย ไม่ใช่หน่วย ฐานระบบ เอส ไอ อะไรหรอก แต่ก็นำมาใช้ได้เหมือนกันนะคะ สัญลักษณ์ก็น่าจะเป็น ไม่ใช่น่าจะเป็นสีมันต้องเป็น M N นะคะ M ตัวนี้ก็มิลลิ ตัว N นี่ก็ N ใหญ่ก็คือนิวตันนะคะ มิลลินิวตันให้เป็น เดซิ นิวตัน เดซินิวตันก็คืออะไรนักเรียน เดซิเป็นคำนำหน้าเนาะ ตัวย่อคือ D เล็กนะคะ นิวตันก็ N ใหญ่ อย่างนี้ ทำยังไงนักเรียน อันนี้ก็จะเป็นแบบรวบรัดไปอย่างรวดเร็ว วิธีทำ เอา ห้าหมื่นหกพัน มิลลินิวตันมาก่อน นะคะ ทำยังไงตอนแรก ตอนแรกเราก็ต้อง กำจัด คำนำหน้าก่อนใช่ไหมคะ โดยการเปลี่ยนให้มันเป็นตัวเลขเนาะ ทำยังไงนักเรียน เอาเข้าคูณปกติ เอาเข้าคูณปกติ คือจะได้เป็น ห้าหมื่นหกพัน คูณค่าของ M เล็กเนี่ย มิลลิมีค่าเท่าไหร่ ครูเฉลยเลยแล้วกัน มิลลิมีค่าเท่ากับ สิบกำลังลบสามนะคะ เราก็คูณปกติมันเลย ค่ามันคือ สิบ ยกกำลัง ลบสาม ใครไม่เชื่อก็ย้อนกลับมาดูที่ คำนำหน้านะคะ มิลลิตรงนี้ นี่ ตรงกลางนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ สิบกำลังลบสาม แล้วก็คูณปกติมันไปเลย หน่วยหลักของมัน นิวตันก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ นักเรียน อ่า ใส่สีก่อนเราจะได้ดูง่ายๆนะคะ ฟึบ ยังไงต่อ เราจะใส่เดซิเข้ามาใช่ไหมคะ เดซิทำยังไง เอ้ยเดี๋ยว ครูครูโทษทีนักเรียน ตรงข้างบนมันต้องเอาออกเนาะ เอาออกคูณปกติ เอาออกคูณปกติ ไม่รู้ว่าพูดเอาเข้าหรือเอาออก แต่ว่าเขียนเอาเข้าแล้วครูจะชอบแบบพูดอย่างนึงเขียนอย่างนึงอย่างนี้เนาะ เออ ถ้าเกิดว่าอยู่ในห้องเรียนก็เตือนครูได้นะ เอาออกคูณปกติ เป็นการกำจัดมิลลิออกก็คูณค่าปกติมิลลิสิบกำลังลบสาม ต่อมาเอาเข้าก็คูณตรงข้ามใช่ไหมคะ จะได้เป็น ยกตัวเลขเดิมลงมาก่อน ห้าหมื่นหกพัน คูณสิบกำลังลบสามใช่ไหมคะ เอาเข้าคูณข้าม สิบยกกำลังอะไรเดซิ เอาเดซิเข้า ก็ย้อนกลับมาดูที่ในตาราง เดซินะคะ เดซิมีค่าเท่ากับสิบกำลังลบหนึ่ง ดังนั้นเข้าคูณข้ามของสิบกำลังลบหนึ่งคือสิบกำลังหนึ่ง แค่นี้เอง พอใส่เข้าคูณข้ามก็สามารถใส่คำนำหน้าได้เลยนะคะ ใส่เดซิเข้าไปตามด้วยนิวตัน เพราะเอาเข้าคูณข้ามนะคะ เข้าคูณข้าม ทีนี้เราก็รวบเลขให้มันอยู่ในรูปที่ดูง่ายขึ้นนะนักเรียน อ่ะ ครูจะทำให้มันเป็นสัญกรวิทยาศาสตร์ก่อนด้านหน้าเนี่ย ครูก็จะเลื่อนจุดเนาะ จากจุดที่มองไม่เห็นหน้า เอ๊ะ หลัง ห้าหมื่นหกพัน เลื่อนมาด้านหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ครูจะเลื่อนมา สี่จุดให้มันเป็น ห้าจุดหก นะคะ ก็จะได้เป็น ห้าจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังสี่ คูณ สิบ กำลังลบสาม คูณ สิบ กำลังหนึ่ง เดซินิวตัน รวบเข้าด้วยกันทั้งหมดทั้งมวล เอาเลขยกกำลังข้างบนมาบวกกันใช่ไหม ก็จะได้เป็นเท่าไหร่นักเรียน ห้าจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังสองนะคะ ความรู้เดิมนะ คณิตศาสตร์ก็ยังทิ้งไม่ได้ ก็มีแค่นี้ หรือจะเขียนให้มันอยู่ในตัวเลขเต็มๆ เราไม่อยากให้มันอยู่ในเลขยกกำลังสัญกรวิทยาศาสตร์แบบเนี้ย อันนี้ก็คือสัญกรนะคะ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ สัญกรณ์ก็คือเลขใดๆก็ตามตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าจุดกว่าๆเนี้ยแหละ คูณด้วยค่าของเลขสิบยกกำลัง อ่ะ เราก็จะเขียนให้มันอยู่ในค่าเต็มเนาะ มันคูณอะไรอยู่ คูณสิบยกกำลังสอง หรือคูณสองร้อยอยู่นั่นแหละนักเรียน นะ เราก็เลื่อนจุดไปด้านหลังสองครั้งนะคะ ตึ๊บตึ๊บ แบบนี้จุดก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงระหว่างที่จุดข้ามมาก็คูณ เอ๊ะ ก็ใส่เลขศูนย์เข้าไป ก็จะได้เป็นเท่าไหร่นักเรียน ห้าร้อยหกสิบ เดซินิวตัน แค่นี้เองนะคะ ตอบแบบไหนก็ได้ เนาะ ในแบบฝึกหัดเนี่ย ทีนี้ครูจะให้เราลองทำดู